อยู่เฝ้า รับใช้ ในพระ ราชา ในนามของข้า หาคิน ปกป้องสถาน ล้านถิ่น ยอมแม่สูญสิ้นโศกสัน ใครจะคิดอายไม้ปลดแอกชีพมันต้องแหลกร้าวราน ตัวของฉันเอง มีชื่อเรียกว่าภาคินณขณะนี้รับใช้อยู่ในภายในเวียงวังอยู่กับพระองค์ท่านองค์กษัตริย์ฟ้ารุ่ง ยังมีฟ้าหญิงพระนามว่าจันสุดาณเพลานี้บ้านเมืองเกิดศึกภายใน ฉันเองจะอยู่ช้าไม่ได้ เพราะเห็นทีว่ากองทัพของพระองค์ท่านนั้น เริ่มจะถอยทัพกลับมาในวังแล้ว เห็นที่จะต้องเป็นทูลต่อองค์ฟ้าหญิง ให้รีบหาทางหลบหนีโดยไว จริงจังตั้งใจเอ่ยไม่อยู่ช้า ตัวเรานี้มุ่งหน้าเอ่ยหาช้าไม่ออกเดินทางด้วยทันใดเอ่ยไม่ช้าที
ณบัดนั้น มุ่งหน้า เพื่อจะพาองค์หญิง หนีออกจากเมือง เดี๋ยวเราจะพบกับคุณลุงรุ่งงามอีกครั้ง ไม่อยากออกมาเล่นเลยคนดูเห็นฉันแล้วหิว <laughs> นี่แต่คนอยากได้เราไปเป็นผัวแต่ไม่มีโอกาส
เอ๊ะ อะไรโอ้พระองค์
นี่กลุ่มนี้แหละ
นี่นะกลุ่มไม่เย็นนู้
เฮ้ย ไม่ไหว
เหี่ยวอย่างน้ามือสออย่างสมออามัน
นี่ออกมาไม่ใช่ไร
ทำไม
วัยรุ่นขอเพลง
เพลงอะไร
ไม่เอาหลวงพ่อขอเพลงมา
โอ้เรา
บุษบา
บุษบาโออา
แล้วก็วัยรุ่นตรงนี้ด้วยเด้อมอบเป็นพิเศษบุษบา แล้วมอบให้กับทีมงาน ขายของด้วยเด้อขายดีไหม เงียบจิริบ
เงียบแปลว่าโอเคขายดี
อ่ะบุษบาครับผมมอบเป็นพิเศษกับวัยรุ่นครับผมอ่ะบุษบา
เสียงประมือหน่อยครับ
ขอเสียงวัยรุ่นจะเป็นกระเฮิมหน่อยแล้ว
ស្ដាយអាចសិតសង្កត់เลย
มันมันพากันสบายกว่า
ขอเสียงวัยรุ่นหน่อย อีกจะรอบหนึ่งวัยรุ่นกำลังมาเอาขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว เอ้า